ลัทธิกระโถน ธรรมวาทะ หรือวาทกรรมแห่งความขัดแย้ง ในห้วงเวลาที่โลกดิจิทัลหมุนไปอย่างรวดเร็ว มีบุคคลหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาท่ามกลางกระแสสังคมออนไลน์อย่างน่าสนใจ นั่นคือเจ้าลัทธิกระโถน ผู้ซึ่งได้รับความสนใจจากสาธารณชนในวงกว้าง แต่คำถามที่หลายคนอดสงสัยไม่ได้คือ เขาได้รับการยอมรับจากสารัตถะแห่งธรรม หรือเพียงเพราะศิลปะแห่งการสร้างความปั่นป่วนทางความคิด จากเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะ สู่ดอกผลแห่งวาทกรรม เมื่อย้อนมองไปในอดีต เจ้าลัทธิกระโถนเริ่มต้นเส้นทางด้วยการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนผ่านโลกออนไลน์ แต่กระนั้นเสียงเหล่านั้นกลับไม่ก้องกังวานในวงกว้างเท่าที่ควร จนกระทั่ง วันหนึ่งที่น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป เขาเริ่มวิพากษ์วิจารณ์บุคคลและวัฒนธรรมท้าทายความเชื่อที่ดำรงอยู่ในสังคม ตั้งคำถามกับผู้ทรงอิทธิพลทางความคิด ถ้อยคำที่เฉียบคม บางครั้งสั่นสะเทือนทั้งผู้ฟังและเป้าหมาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการแปรเปลี่ยนภาพลักษณ์ จากผู้ประกาศธรรมในความสงบ สู่นักปฏิวัติทางความคิดที่พร้อมปะทะในพื้นที่สาธารณะ และโลกโซเชียลก็เริ่มจับจ้อง แสงสว่างแห่งปัญญาหรือเพลิงแห่งความขัดแย้ง คำถามอันลึกซึ้งจึงผุดขึ้น เจ้าลัทธิกระโถนกำลังจุดประทีปแห่งปัญญา หรือเพียงจุดไฟแห่งการเผชิญหน้า หากพิจารณาเนื้อหาเชิงธรรมะของเขา มีผู้ใดบ้างที่สามารถจดจำแก่นสารคำสอนได้อย่างแจ่มชัด แต่หากถามถึงความขัดแย้งที่เขาก่อขึ้น ผู้คนกลับจดจำรายละเอียดได้ทุกแง่มุม สังคมในยุคดิจิทัลมักแสวงหาความตื่นเต้นเหนือสิ่งอื่นใด เสียงที่นุ่มนวลมักถูกกลบด้วยเสียงที่ดังกว่า ถ้อยคำที่รุนแรง จุดชนวนอารมณ์ สร้างความปะทะ ย่อมได้รับความสนใจมากกว่าความสงบและสันติ ความปั่นป่วน กลยุทธ์หรือผลพลอยได้ บางมุมมองเสนอว่า เจ้าลัทธิกระโถนกำลังใช้ สูตรอมตะของโลกโซเชียล การสร้างความขัดแย้งเพื่อสร้างตัวตน การมีคู่ปรปักษ์ชัดเจน ก่อให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสังคม กระแสความเห็นที่แตกต่าง ก่อให้เกิดการถกเถียงไม่รู้จบ การเป็นที่จับตามอง นำมาซึ่งผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่คำถามที่ตามมาคือ ความรุ่งโรจน์ที่เกิดจากความขัดแย้งจะยืนยงหรือไม่ หรือเป็นเพียงฟองสบู่ที่จะแตกสลายเมื่อกระแสเงียบลง เมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง บทส่งท้ายของเจ้าลัทธิกระโถนในห้วงเวลาอันสั้น การสร้างความขัดแย้งอาจนำพาไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นที่รู้จัก แต่ในระยะยาว ชื่อเสียงเช่นนี้จะดำรงอยู่หรือไม่ หากแก่นแท้แห่งธรรมที่เขาเผยแพร่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ผู้คนอาจยังคงติดตามเพราะสาระที่ลึกซึ้ง แต่หากผู้คนติดตามเพียงเพราะความตื่นเต้น วันหนึ่งเมื่อไม่มีเชื้อไฟแห่งความขัดแย้ง ความสนใจอาจเลือนหาย คำถามสำคัญที่สุดคือ เมื่อม่านปิดลง เจ้าลัทธิกระโถนปรารถนาให้ผู้คนจดจำเขาในฐานะอะไร ระหว่างธรรมะและความขัดแย้ง แล้วเจ้าลัทธิกระโถนกลายเป็นปรากฏการณ์เพราะอะไรกันแน่ เพราะบทธรรมที่ลึกซึ้งกินใจ น้อยคนนักที่จะกล่าวถึงในแง่นี้ เพราะการสร้างความปั่นป่วนและท้าทายผู้อื่น เสียงนี้กลับดังก้องในโลกออนไลน์ ในท้ายที่สุด ท่านผู้ฟังคิดเช่นไร เจ้าลัทธิกระโถนคือผู้ประกาศธรรมแห่งยุคสมัย หรือเพียงตัวละครในละครแห่งความขัดแย้งที่โลกดิจิทัลจัดฉายไม่รู้จบ